การมีชู้ ก็รัฐกะเหรี่ยงก็ไม่โอเคนะ
อ่า เออ
เพราะมีอยู่เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งก็แบบว่า เป็นเพื่อนๆผมที่แบบว่าไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่รู้จักกันอยู่
อ่าฮะ
พอดีว่า ผู้ชายอ่ะเขาเป็นคนที่แบบเรียบร้อยเย้ม ผู้หญิงอ่ะไปมีชู้
อืม
แล้วทีนี้ในสุดท้ายก็แบบว่าคนนั้นบอกคนนี้บอกอะไรแบบนี้จับได้
อืม
ผู้หญิงก็ไม่ยกเว้นนะครับ
อืม
ผู้ชายชู้นั่นก็ไม่ยกเว้น
อืม
แต่ว่าไม่ฆ่านะ ทำอะไรรู้ป่ะเอาไปฟันไร่อยู่3 เดือน
เอาไปเลยนะ
เอาไปฟันไร่
ฟัน
แบบ
ไป
ไล่
ไปถังหญ้าไปทำงานหนักอ่ะอยู่ในป่า
ทำงาน เออ 3 เดือน
3 เดือนแต่ว่าไม่ได้เอาไปอยู่ด้วยกันนะเอาไปคนละ ที่คนละทาง
คนละเมืองไปเลยไปทำงานหนัก
ส่วนมากคนก็ไม่ค่อยกล้ากันตรงนั้นอ่ะมันเหมือนกับแบบว่า ตกนรกเหมือนเป็นๆไงไปทำงานหนักแบบ
อืม
หนักมากอ่ะ ถ้านอนอ่ะนอนในกรงนะ
เหมือนสัตว์เลย
เหมือนสัตว์เลย
อืม
กรงนั้นอ่ะเขาไม่ได้ทำแบบกรงแบบ อยู่ได้แบบสบายไง
อืม
ทั้งข้างทั้งบนมันจะมีล้อมไปกับหนามอ่ะ
อืม ห้ามพิงเลยว่างั้น
ห้ามพิง แล้วเวลานอนอ่ะมันก็แบบเราจะนอนแบบสุดขาก็ไม่ได้อีก เราจะต้องงอตัว
แต่ว่ากรงเล็ก
กรงเล็กๆเราจะนั่งแบบตรงๆอย่างนี้ก็ไม่ได้
ๆอืม
แบบเหมือนกับให้สำนึกอ่ะ
อืมโหเหมือนลงติดลงนรกเลย
ใช่ ใช่เวลานั่งก็ต้องนั่งอย่างเนี้ย จะปวดจะเจ็บอะไรไม่รู้ล่ะ มันก็ให้สำนึกความผิด
อืม แล้วสำนึกไหม
ก็มันก็ออกมาจากนั้นก็แบบลูกไม่กล้าแล้วแหละ
สำ เออ
ถ้าส่วนมากนะไม่กล้า กลัว